Like a bullet in my chest, you're written, bound and etched forever in my mind. We are fading in our heads, lost somewhere in wasteland, not knowing up from down. But when the walls are caving in, the world keeps turning. We got the love, we got to love. No, I will never let you go. All the walls will make me fall.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูเมย์ Channel นะคะ วันนี้เราก็มากินบุฟเฟ่เนื้อโคขุน อยู่ที่สกลนครนะคะ อยู่ตรงสนามหญ้าเทียมทางไปแมคโคร ก็มาดูมันก็จะมีเนื้อหมัก อันนี้เนื้อหมักดาดดี ชื่อร้านว่าร้านดาดดีนะคะ แล้วก็มีเนื้อเสือร้องไห้เนาะจะเป็นเสือร้องไห้นี่ก็สั่งมา2ก่อน เพราะว่ามันสั่งได้ตลอดเลย กินไปใกล้จะหมดก็สั่งเพิ่ม
สั่ง
เป็นบุฟเฟ่ 199
เต็มเลยโต๊ะเต็ม
บรรยากาศดีมากนะคะ อากาศเย็นๆ ชื่อร้านว่าดาดดี ใครที่แวะมาสกลนครก็มาทานที่นี่ได้นะคะ โอ้เดือดมาก เอาไงเนี่ย
เดือดยังเดือดเป่า
<laughs>
เป่าลองเป่าดิ
ไม่เป่าอันนี้ลงมันก็ฟังเสียงกระทะนะคะ จวดจวดเลย จวบมาค่ะ ตามมากินกัน
อ้ายมันมีใครนั่งอยู่บอกว่ามีได้เนาะ
ว้าว แล้วเสือร้องไห้
ดูดติดตาซะละ
อ่ะ จะดีดปากเอามาใกล้ๆ เอามาใกล้ มนุษย์เส้น เอาน้ำซุปลงอีกได้นะ
อืม
เพราะว่าเขาจะตักน้ำซุปมาซอย
กินแซ่บขนาดนี้ก็ไม่ผอมหรอก
โอ้ อุ้ย
หมดยัง
ยัง
อะไรหม้อเล็กๆคือเยอะแท้
เออ
โอ้โห
เอาน้ำซุปลง
มีกับปลาแซลมอน เป็นไงย้อนยุค
มาช้างน้อยอ่ะ
ยำยำ
อร่อย
ช้างน้อย
รสข้าวโพดในตำนาน
ดูบอลด้วยฝั่งนู้น รอถ่านเติมถ่านแล้ว กำลังเดือด กินมาม่าเล่นแล้ว
มาม่าช้างน้อย เคยกินตอนป.2แบบ เขาเอามาลวกให้ถ้วยละ2 บาทนะ
ย้อนยุค เดี๋ยวนี้ก็จะมีขายอยู่
โรงเรียนเขามาขาย เด็กน้อยก็กินดื้อ
อยู่โรงเรียนก็มีขายแล้ว
มี
โอ้ ที่ทำงานก็กินตลอด
กินอะไร กินมาม่า
กินมาม่าแต่ไม่ใช่มาม่านี้
อ๋อ มาม่ายังสั่ง
คนก็มาเรื่อยๆนะร้าน เป็นไงกินรู้สึกไง ดีป่ะ
เหมือนกินขนมอ่ะ
ไม่พูดถึงภาพรวม
อ๋อดี แต่ว่าเสียดายเนื้อหมักเนื้อหมักหมด
คนมากันเรื่อยๆหมดบางอย่างก็หมดแล้ว
หมักก็เนื้อหมักหมดก็ไม่กิน
เนื้อสไลด์ครับ
อืม
นี่เดือดแล้วไฟมาแล้ว
มัน เตามันดี คิดว่านะ
ไม่มีไหม้กระทะเนาะ
ไม่มีมันไม่ไหม้หรอก
มันเต็มเลย
ดีมาก แซลมอนแจ็ค
โอ้ยมันจะล้นแล้วนั่นนะ
ก็ตัก ตักขึ้นดิ
ไม่มีกล้องโกโปรแบบเขาเนาะ
อืม
ไปทะเลก็เสียวเนาะเสียดายไม่ได้มีกล้องแบบถ่ายดีๆ
เดี๋ยวก็มี
เดี๋ยวปีหน้าเก็บเงินก่อน
น้ำของเมย์ น้ำสามกษัตริย์ ส้มแดงเป๊ปซี่
ท้องเสียพอดี
<laughs> เราก็จะมากิน
คืออยากกินครบทุกอย่าง
เฟรนช์ฟราย ซอสพริกมายอง
อืม มายองเนส
มายองเนสพลาสติก มีอาหารหลากหลาย อืม
มัวแต่กินกระทะไหม้หมดแล้ว
<laughs> มันไม่ไหม้หรอก เดี๋ยวเขาจะเอาเนื้อ กิน จุ่มจิ้มจิ้มจุ่มจุ่มจุ่มจิ้มจิ้ม อย่างบางนะคะแมสไลด์ เพื่อเจ็บ
ลวกเหรอนี่ลวก เนื้ออะไร
เนื้อเสือแต่มันไม่มีเสือ
เนื้อเสือ
เสือไปออกกำลังกายเยอะก็เลยไม่มีมัน
เนื้อเสือโดนหมูกิน
สุกแล้วนะคะเอาแค่นี้พอ หมูกินเสือ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็มีน้ำจิ้ม หมูกระทะ แล้วเราจะมาจิ้มแจ่วก่อน น้ำจิ้มแจ่ว ข้นมากเข้มข้น หอมใบมะกรูด แล้ว
เพลงอันนี้แหละติดแล้วก็ติด
หนึ่ง
อย่าหมุน
<laughs>
เฮ้ยมันยาวไปว่าอย่าเอาลงเอาลง
เออ <laughs> หมูยิงกระสุน
ตามติดชีวิตเด็กอ้วน ไหนพูดดิ
ตามติดชีวิตเด็กอ้วน
คนตามก็อ้วนด้วย พูดต่อ
คนไปถ่ายที่แหละจะอ้วนตามกินเยอะกว่าคนกิน เนื้อได้แล้วเนื้อได้แล้ว มีเดียมแรไหมไม่ นิดนึง คราวนี้จะจิ้มหมูกระทะ เอ้ย แจ็คเอาระเบิดออกดิ เนี่ยเอานี้ออกประมาณหมูออก
เต็มตาแล้วเมื่อกี้
เอาเครื่องแซลมอนย่าง เขาเหลือด้วยมึง
เอาที่สบายใจ คนดูรับได้หมดแล้วทุกวัน เดี๋ยวนะทำไมมันเดือดจัง
ไฟมันแรง
ตรงเนี้ย
มันไปกองอยู่นู่น
มีเดียมแร ทีโบน
แต่กันนี้อร่อยอ่ะ
เออกินยัง
อืม
เออปกติก็กินก็ งงนะทำไมกินอันนี้อร่อย มันเป็นกับมาย่างหรือเปล่า
อืม เอา
มันกรอบแล้วมันนุ่มข้างในด้วย
เนี่ย
เป็นยังไงนะ กรอบนุ่มใน ตอนเท่าไหร่ 75 บาทขอบคุณครับ
กินหมูกระทะแล้วก็ ซื้อข้าวโพดช่วยน้องเขา สองฝัก25 บาท
สองฝัก
อืม กินยาวๆไป ไอ้ซื้อเมื่อวานก็หมดแล้วนะ เมื่อเช้าเขากินจนหมด มาม่าช้างน้อย
เห็นแต่แขนเลย
ก็ถ่ายเอาหม้อมันลง
เติมถ่าน
โอ้3 รอบแล้วเนี่ย เขาจะไล่ออกจากร้าน
เขาเขียนว่าเติมถ่านฟรี แต่เปลี่ยนกระทะนะเสีย29 บาท
หรอ ไม่ได้เปลี่ยนหรอกมันเยอะนะ
แล้วก็ชีสก็เสีย
39 บาท ว้าว
โอ้เป็นโจ๊กแล้ว
วุ้นเส้นข้างล่าง มันร้อนมากนะเนี่ย ร้อนร้อนร้อน เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำกลับมากินต่อ
โอ้
<laughs> เราก็มาถึงตอนสุดท้ายแล้ว จบด้วยไอศกรีม มีสตรอเบอรี่แล้วก็ เผือกนะคะราดด้วยช็อกโกแลต ช็อกโกแลต กินคู่กัน
อธิบายไปด้วยเป็นไง
อร่อยอ่ะสตรอเบอรี่หอมมาก เผือกก็จะมีเนื้อเป็นสี่เหลี่ยมกึดๆ ใส่ลูกตาลลงไปใต้ไอศครีมนะคะ สแน็ค กินรสสตรอเบอรี่กับเผือก
ของหวาน
ราดด้วยช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตคาราเมลเหรอ
ช็อกโกแลตไม่มีคาราเมล เป็นไงอากาศ 12 องศากับการกินไอศกรีม <laughs> อร่อยเด้อ
กินเร็วไม่ได้เสียฟัน
ร้านดาดดี กินเยอะๆจะได้โตเร็วๆ ว้า
อืม
แซ่บหลาย
กินยิ่งหนาว
ยิ่งกินยิ่งหนาว
อันนี้สั่นเอานะไม่ใช่กล้องสั่น
เอา สักหน่อยกระทะละคว่ำ <laughs> บายบาย กินต่อเหลือแซลมอน แซลมอนยังไม่หมด
อร่อยนะร้านนี้ เอาได้ของดีๆมา
อะไรนะ
เอาได้ของดีๆมาให้กิน
ใช่ มีแต่ของดี เนื้อก็สไลด์อย่างดี
น่าจะคัดมาแล้ว
ก็คัดแหละ
ไอติมด้วย
ฮะ มองหาอะไรอ่ะ
มาตั้งแต่ร้านเขาเปิดจนร้านเขาปิด
<laughs>
เขาจะมาไล่
เขาจะไล่ออกจากร้านละ ไปกินต่อแล้วนะคะ